100,000
เฮ้ยใครโอนมา คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าโอนเงินมาผิดหรือเปล่าคะ
น้องให้มาเยอะไปอ่ะเดี๋ยวพี่โอนส่วนที่เหลือคืนให้นะ
ไม่ผิดหรอกค่ะก๋วยเตี๋ยวชามเดียวมันแค่50 บาท แต่มันครั้งหนึ่งในชีวิตของฉันนะคะ
เจ้านายเรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณนัท เงินในบริษัทของเรายังเหลืออยู่เท่าไหร่
เหลืออยู่ ไม่ถึงแสนแล้วครับเจ้านาย
แล้ว เงินที่ยังติดเขาอยู่ล่ะ
ตอนนี้ ติดเขาเกือบ10 กว่าล้านแล้วครับเจ้านาย
โอเคฉันเข้าใจละคุณออกไปก่อนได้เลยนะณเวลานั้น ฉันมีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ ฉันทำธุรกิจล้มละลาย ไม่เหลือเงินติดตัวเลยสักบาท ฉันเดินผ่านร้านอาหารมากมาย รวมถึงร้านเพื่อนที่เคยสนิท แต่ก็ไม่มีใครช่วยเหลือฉันเลย แม้แต่ข้าวจานเดียวก็ไม่มีเลย เพราะคนที่รู้จักฉัน รู้ว่าฉันไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนั้น ฉันหิวมาก ฉันคิดแค่ว่า ถ้าตอนนี้มีคนเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฉันสักชาม ก็คงดี
น้องคะ น้องหิวข้าวเหรอ น้องไม่มีเงินใช่ไหม ไม่เป็นไรนะ คนเราอ่ะมันก็ต้องมีช่วงชีวิตที่ตกต่ำเป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวเข้าไปในร้านก่อนไหม เดี๋ยวพี่จะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า ไม่ตะเกียบนะ อืม น้องเป็นไงมาไงอะถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไม่เป็นไรไม่อยากพูดก็ไม่เป็นไร พี่ว่านะ คนเราอะ มันก็ต้องมีปัญหาเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละ ชีวิตคนเราอะมันก็ต้องมีช่วงที่ตกต่ำกันบ้างน้องอย่าคิดมากเลยนะ พี่ว่าตอนนี้อายุน้องก็ยังน้อยอยู่นะ พี่ว่าน้องต้องผ่านไปได้แน่ๆเชื่อพี่สิ สู้ๆนะ แต่ก่อนอื่นน่ะกองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ปะ กินเลยกินเยอะๆนะจะได้มีแรง ถ้าไม่พอบอกพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ไปทำให้ใหม่
ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็สู้ใหม่อีกครั้ง นี่ก็2 ปีแล้ว ตอนนี้ทุกอย่างดีขึ้นแล้ว ฉันเลยอยากจะมาขอบคุณพวกคุณสองคนนะคะ ถ้าไม่มีพวกคุณสองคนในวันนั้น ฉันก็คง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนเราอ่ะเมื่อเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากอ่ะมันก็ต้องช่วยเหลือเป็นธรรมดาจริงไหมคะ ก็แค่ก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอ่ะไม่เป็นไรเลยพวกพี่อ่ะเต็มใจช่วย ตอนนี้ชีวิตน้องดีขึ้นแล้วอ่ะพวกพี่อ่ะก็ดีใจแทนน้องด้วยนะคะขอแสดงความยินดีด้วย แต่ ก๋วยเตี๋ยวชามนั้นน่ะ น้องไม่ต้องจ่ายเงินให้พี่เยอะขนาดนี้ก็ได้ไม่เป็นไรเลยพี่เต็มใจช่วย
ฉันขอนะคะ พี่ช่วยรับเงินนี้ไว้เถอะค่ะ จริงๆแล้ว พวกพี่สองคนก็คงช่วยเหลือคนแบบฉันมาไม่น้อย สำหรับเงินนี้ พวกพี่สองคนรับไว้นะคะ พวกพี่สองคนจะได้เอาไว้ช่วยเหลือคนที่เจอปัญหาแบบฉันได้มากขึ้น ฉันขอบคุณพวกพี่สองคนมากจริงๆนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ